เมื่อเธอเดินเข้ามาเมื่อเธอผ่านเข้ามาดอกไม้ริมทางก็สดสวยขึ้นมาทันตา โอ้ยฉันดูงดงาม แต่แป๊บเธอก็หายไปและฉันต้องทำอย่างไร อยากจะติดอีลาสติกพลาสติกหนังสติ๊กกับเธอไว้ไม่ปล่อยหัวใจของเธอนั้นต้องหลุดไหลหอย แม้ว่าเธอจะคอยดูแลฉันไปที่ไหน ใครคนนั้นที่ฉันตามหา มันจะช่วยดึงเธอกลับมา ใกล้ๆฉัน
แป้งค่ะจาก Believe Compilation 03 ค่ะ
ผมโอครับโอ ปวีร์จาก Believe Record ครับผม
วันนี้มาเปิดอัลบั้มเป็นยังไงบ้าง
ก็สนุกสนานนะคะเท่าที่เห็นว่าแบบบนเวทีก็จะมีโชว์อยู่เรื่อยๆ แล้วก็มีการเนี่ย
สนุกมากเลยแล้วก็ เห็นคนมากันเยอะๆแบบนี้เราก็ดีใจนะใช่ป่ะสนุกมากครับ
ซิงเกิลของแป้งชื่อโปสการ์ดอ่ะแล้วก็เป็นซิงเกิลแรกที่อยู่ใน ก็ MV ก็ไปถ่ายเชียงใหม่สนุกสนานน่าจะเคยดูกันแล้วใน True Music ค่ะ
ทำไมถึงเลือกเป็นเพลงโปสการ์ดครับ
เลยนะคะ
ทำไมถึงเป็นเพลงโปสการ์ดครับ
ก็แต่งจากประสบการณ์ของเราเองว่าแบบเราชอบไปเที่ยวชอบส่งโปสการ์ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเอามาเป็นเหมือนกับว่า topic ในการแต่งเพลง
เขาบอกว่าเป็นเพลงนี้เป็นเพลงแต่งเองด้วย
ใช่ค่ะก็เขียนเนื้อร้องกับทำนองเอง
แนวเพลงเป็นยังไงบ้างครับ
ก็จะเรียกว่าเป็น acoustic lounge นะคะก็จะมีความเป็นอะคูสติกบวกกับ เขาเรียกว่าอะไรคะมีดนตรีแบบอิเล็กทรอนิกส์นิดหน่อยแล้วก็มีเสียงเปียโนแจ๊ส
พูดถึงโอบ้างครับซิงเกิลแรกเป็นชื่อซิงเกิล
ชื่อเพลงว่าพอครับพอแล้วก็เป็นเพลงเนื้อหาสบายๆเกี่ยวกับความรักที่แบบสมบูรณ์แบบแล้วอยากจะหยุดอยู่ที่ผู้หญิงคนนี้แล้วอะไรประมาณนั้นนะฮะดนตรีก็สบายๆเป็นโฟล์กแล้วก็มีกลิ่น ของแบบ ทรัมเป็ตเมาส์ทรัมเป็ตนิดนึงใส่เพื่อเพิ่มสีสันให้กับดนตรีประมาณนั้นครับ
แต่ละคนมาอยู่ Believe Record ได้ยังไงครับ
ใช่ก็เนื่องจากเหมือนกับว่าพี่ฟันนะคะอย่างที่พี่ฟันบอกไปว่า แป้งไปเล่น MV เบาๆมาแล้วก็พี่ผู้กำกับเนี่ยรู้จักกับ พี่โปรดิวเซอร์ก็เลยพามาแนะนำตัว
เห็นบอกว่าเป็นนางเอกมิวสิกด้วย
ใช่ค่ะโอ้โหลงไปเยอะก็ก่อนหน้านั้นก็เคยเล่น MV เพลงเบาๆมาค่ะแล้วก็เคยเล่นเพลงเธอบอกของพี่สิงโตนำโชคด้วยแล้วก็ จนเนี่ยแหละค่ะก็รู้จักกับผู้กำกับแล้วพี่ผู้กำกับก็พามาเจอกับพี่ฟันโกมลซึ่งเป็นโปรดิวเซอร์ก็เลยได้มาทำเพลงนี้ Believe
โอละครับมาอยู่ Believe Record ได้ยังไง
คือผมกับคอนเนตโต้คือผมเป็นผู้ชนะของโครงการคนค้นคนซึ่งมี Believe เป็น partner แล้วก็มี วอลคอนเนตโต้เป็นผู้สนับสนุนใหญ่ ซึ่งผมได้ที่ 1 แล้วก็เลยได้มีโฆษณากับวอลคอนเนตโต้แล้วก็ได้ทำซิงเกิลซึ่งอยู่ในอัลบั้มนี้ครับชื่อว่าเพลงพอใช่
แล้วแต่ละคนนี่คือแต่งเพลงเองด้วยเล่นดนตรีเองด้วยเป็นยังไงบ้าง
เข้ากลุ่มแฟนคลับไปเลย
เพราะว่า
เพลงพูดถึงเพลงนิดนึงค่ะ
ใช่ โอ้โห พี่อุ๋ย
ก็เพลง Elastic ครับก็เป็นเพลงแนวแบบว่าป๊อปนะครับ แต่ว่ามี ผสมกลิ่นอายของแจ๊สไปนิดหน่อย
เมื่อกี้นี้ชื่อเพลงอะไรครับ
เนื้อหาของเพลงก็จะพูดถึงว่าแบบเหมือนเราชอบใครสักคนเนี่ย เราก็อยากจะให้คนคนนั้นอ่ะแบบอยากจะมาอยู่ใกล้เราครับ
ใช่ไหมครับ
แล้วก็
เรารู้จักกันตั้งแต่เมื่อไหร่ครับเล่นดนตรี
คิดหาแบบวิธีที่จะแบบทำไงให้ เขามาอยู่แบบใกล้เราเราก็เลยแบบ Elastic ก็สนใจนะแบบ
เรียนห้องเดียว
เป็นความรู้สึกอะครับว่า Elastic แบบ เราน่าจะติด Elastic อะไรกับเขาอะไรเงี้ยเพื่อแบบเขาจะได้มาอยู่ใกล้กับเราอะไรประมาณนี้ครับ
ยังไม่ได้เรียนเดี๋ยวจะเล่นดนตรีกันอย่างเดียว
เหมือนวงเกาหลี
ก็ อบอุ่นดีครับ
คือหลายคน
ทุกคนครับ
เพิ่งเจอไงเพิ่งเจอซันนี่เพร
ครับผม
ก็สามารถติดตามผลงานของพวกเราทั้ง 11 วงเลยนะคะ ได้ที่ www.believerecord.net ค่ะ
ชื่ออ่านเล่นเลยครับ
ก็
สาย
ก็ฝาก
สีเบสของเขามากเลยนะครับ สีแดงครับ
ก็ฝากอัลบั้มนี้ด้วยแล้วกันนะครับ Believe Compilation 03
ที่เด็ดกว่านั้นคือ
คิดว่าหลาย ๆ คนคงต้องชอบอัลบั้มนี้แน่นอนนะฮะ อยากให้ลองซื้อหามาฟังกันดู แล้วก็ถ้าอยากดาวน์โหลดเพลงของพวกเรา11 ศิลปินนะฮะ 11 เพลง เพียงแค่กดดอกจัน 2488883 ถ้าเกิดคุณชอบ track ที่ 1 ก็กด 1 ชอบที่ 2 กด 2 11 วงนะฮะ แล้วแต่คุณเลย แต่ว่าอัลบั้มนี้ผมอยากบอกเลยว่า คุณจะมีความสุขแน่นอนกับอัลบั้มนี้ฮะ Believe Compilation 03 ครับ
ไปแล้วนะคะอยากถามเรื่องการทำงาน
ขอบคุณครับ
เพลงบ้าง
ขอบคุณค่ะ
ยากง่าย
วันนี้ทีมงานว่า Sing It Together ผมอยากเห็นคุณทุกคนชูมือขึ้นให้ผมหน่อย Alright yeah alright
มองดู ความหมาย ถึง ไปช้าๆได้มอง ดูหน้าของคนไม่อยู่ ที่ผ่านมาอยากเขียนให้เธอรู้สึก ดีๆ เขียนทุกๆอย่างในใจ เขียนความรู้สึกที่เก็บ ไว้ ทุกๆเรื่องราวที่ทำให้ใจอ่อนไหว แค่เพียงไม่รู้ จะเขียนมันให้กับใคร แค่มองดูรูปถ่ายจะเป็นความสุขไว้ ฉันบรรยากาศเรียบเรียงเป็นคำส่งไป มันมี อะไรจะเล่าให้ฟัง มากมายก็คงดี ถ้ามีเธอข้างกันตรงนี้ เขียนทุกๆอย่างในใจ เขียนความรู้สึกที่เก็บ ไว้ ทุกๆเรื่องราวที่ทำให้ใจอ่อนไหว แค่เพียงไม่รู้ จะเขียนมันให้กับใคร